ทุ่งหน่อยเดี๋ยวเชิญพบกับ Tee นะคะตบมือกับ Tee ด้วย
มาเร็วมาเร็ว ไหนเด็กแว้นอยู่ไหน ข้างหลังข้างหลังมา มาทำไมอายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา มีนะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังน้ำตา ร่วง ในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าที่เกี่ยวกับไทย ไม่เรือเจ้าที่สุดสัปดาห์กลับมา ทำไม โกรธจะโดนก็ทิ้งไปหรือไงเจ้าทำแต่เศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายบางนา น้องแก้วของฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายวันที่น่าสงสารจะมีอะไรโอ้ทำเป็นเศร้าให้เราอ่อนใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไม่หาคนใดดีกว่าคนสวย หาคนรักด้วยก็อาจจะมี ถึงไม่มีความหมาย ถึงอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เอาแบบนี้เป็นไง ข้างบนว่าไง มาทำไมให้อายบ้านนากับนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา มีนาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลัง น้ำตาร่วง ในสวงคุณพวงรู้หรือเปล่าที่เกี่ยวข้าวไทยไม่เรือเจ้า จะสุดสัปดาห์กลับมา ทำไม ไม่หาคนใดได้ว่าก็สวย หาคนรักด้วยก็อาจจะมี ถึงไม่มีความหมาย ถึงอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะที่ไม่ว่า โอ้ปวดหลังปวดหลัง ก็ดีใจนะครับดีใจที่วันนี้ทุกคนมาดูกันนะครับก็แต่ขอบอกไว้นิดนึงเกริ่นไว้ล่วงหน้าว่าพอดีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเสียงแหบนิดนึงนะครับก็ยังไงฝากพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ช่วยผมร้องด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ารักผมช่วยผมร้องด้วยนะครับได้ไหมครับ ได้ไหมครับโอ้โหเสียงอ่อนมากเลยครับ ได้นะได้นะยิ้มๆเนี่ยได้นะ โอเคครับ จริงๆแล้วผมเองเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยสันทัดทางด้าน เพลงลูกทุ่งเท่าไหร่ นะแต่ว่าพอดีเจ้าของงานเขาบอกว่าเฮ้ยงานนี้ป้าๆเยอะ จัดลูกทุ่งมา จัดลูกทุ่งมาเลยเยอะๆเฮ้ยแต่ผมบอกเฮ้ยจริงๆที่มาดูนี่ก็มีแต่สาวๆทั้งนั้นนะ เอ้ยหรือว่าเป็นเพราะไฟมืดอ่ะพี่ ไม่ใช่แล้วก็เห็นทุกคนยังดูมีไฟมีพลังอยู่แต่ว่าอยากจะแบบว่าลองเปลี่ยนอารมณ์เนี่ยนะครับว่าปกติเห็นผมกับ Papang อะไรเงี้ยก็จะร้องแบบแนวล็อกๆใช่ไหมครับไม่ค่อยได้เห็นแนวลูกทุ่ง นะครับเดี๋ยวผมขอกินน้ำก่อนดีกว่า ใครบอกไม่ให้กินอ่ะ เฮ้ยโอ้โห ผมทำอะไรผิดเนี่ย บอกแล้วเนี่ยโอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วย กี้ก็สนุกไปสักเพลงแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย